สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี เปิ้ลเมืองราชทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ำคืนวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ค่ะ เพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจให้แอด ขอให้สมาชิกทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คืนนี้แอดเปิลจะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐดาวโจนส์ค่ะ หุ้นสามรัฐดาวโจนส์คืนนี้เราไปเริ่มกันที่หุ้นรัสเซียค่ะ หุ้นรัสเซียคืนนี้แอดเปิลให้รูดสามค่ะ แอดเปิลให้รูดสามค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สามหนึ่งค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สามหนึ่งค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ที่หุ้นอังกฤษค่ะ หุ้นอังกฤษคืนนี้แอดเปิลให้รูดสองค่ะ แอดเปิลให้รูดสองค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สองศูนย์ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สองศูนย์ค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ที่หุ้นเยอรมันค่ะ หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดเปิลให้รูดห้าค่ะ แอดเปิลให้รูดห้าค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ห้าสองค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ห้าสองค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ที่หุ้นดาวโจนส์ค่ะ หุ้นดาวโจนส์ประจำเช้าวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ค่ะ แอดเปิลให้รูดเก้าค่ะ แอดเปิลให้รูดเก้าค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้เก้าหกค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้เก้าหกค่ะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น วี ไอ พี รอบโลกให้ทักแชทมาได้นะคะ ที่ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ คืนนี้แอปเปิลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆเฮงๆ ปังๆ มีตังค์ใช้กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ